สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ สามหกห้าเก้า Tarot ค่ะทุกคน ค่ำคืนนี้ตรงกับวันศุกร์วันที่ สิบเก้า เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครกันที่โหยหาคุณหนักมาก นะคิดถึงคุณเรื่องอะไร มาดูกันนะทุกคนมาอัปเดตค่ำคืนนี้อาการของคนนั้นเนาะ ดวง random แปลว่าดวงสุ่มนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟัง นะคะรับฟังรับชมได้เลย ไม่ไม่จำกัดราศีไม่จำกัดธาตุนะคะ ไม่จำกัดเพศเนาะ คุณดูได้ นะคะบางท่านอย่างที่บอกค่ะ สุ่มแปลว่า ตรงกับคุณมากบ้าง บางท่านตรงน้อย บางคนไม่ตรงนะคะ หมอมินอยากให้คุณดูเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงจะดีที่สุด เพราะว่ามันเป็นดวงรวม มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ตั้งจิตให้มั่นนะคะ แล้วก็นึกถึงสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะ มาดูกันค่ะที่ผ่านมาจนถึงคืนนี้ของคุณ คุณเจออะไรมาบ้างก่อนนะคะทุกคน ใบแรกเลย ห้าถ้วย นะคะ กอดตัวเองให้มากๆนะคะทุกคน ความรักที่เราทุ่มเท เราผ่านอะไรมา บางคนยังคงเสียใจในเรื่องราวที่ผ่านมา ยากที่จะลืมเลือน นะคะคุณเห็นไหม ถ้วยที่มันล้มเนี่ยแปลว่าความรู้สึกเราพัง ถ้ากรณีบางท่านอาจจะผ่านเรื่องนี้มานานแล้ว อ่าทำไมมีถ้วยอยู่ข้างหลังนะคะ ความหมายคืออาจจะมีคนเมียงมอง คนชื่นชอบคุณอยู่นะคะ แต่ว่า เรายังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักเพราะเราเคยเสียใจมาก็ได้ ถ้าที่ผ่านมานะ หรือถ้าช่วงนี้แน่นอนละค่ะ เรามีการเสียใจมาใบนี้นะคะ อาจจะยังคงนึกนึกถึงใครบางคนอยู่ก็ได้ บางท่านคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ หรือมีประเด็นนะคะ The Devil ค่ะ คนเกิดวันพุธ วันพุธกลางคืนนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ เนาะเราเสียใจค่ะ ทุกคนเราผ่านอะไรมาเยอะจนเรามีห้วงช่วงเวลาหนึ่งที่เราดิ่งมากๆ มันดิ่งมันดาวลงไปนะคะ ความรู้สึก บางคนไม่แทบไม่แทบไม่อันเป็นอันกินอันนอนที่ผ่านมานะคะ หมายถึงที่ผ่านมา อ่าหรือความรักของคุณเดวิลเนี่ย คุณอาจจะเจอคนเจ้าชู้ ถ้าคุณคุยอยู่เขาก็ไม่ได้ชัดเจนนะคุณนะคะคำว่าเจ้าชู้ก็คือไม่ได้คุยกับเราคนเดียว นะ แต่ถ้าคุณคบแล้วเป็นแฟนเป็นครอบครัวแน่นอนละค่ะเดวิลเนี่ย ยังหมายถึงคบซ้อนหรือตัวเขาถ้าไม่ได้มีเรื่องราวแบบนี้แปลว่าความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้เขาเป็นลักษณะ นะคะ อชอบกินชอบเล่นดื่มชอบเที่ยวอะไรพวกนี้นะคะทุกคน นะ ติดเพื่อนติดฝูงติด ไปทางมืดๆเทาๆพวกนั้นอะมาดูใบต่อมานะคะ Queen นะคะ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยอันนี้ก็ธาตุน้ำนะ เอ่อคุณรักเขาคุณให้ใจให้ความรักให้ความซื่อสัตย์มากๆ บางคนเคยอธิษฐานขอพรด้วยนะคะ ใบนี้นะถ้าคุณย้อนได้คุณก็อาจจะอยากบอกว่าเออไม่อยากขออะไรแล้วหมอพอละขอให้เรารักตัวเองขอให้เราเข้มแข็งขอให้เราก้าวผ่านจุด จุดนี้มานะคะสิ่งที่เราเคยเสียใจเนี่ยแหละ ใบต่อมาค่ะ Judgment ทุกคน บางคนเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ บางท่านเป็นแค่คู่วิบากที่จรมาเจอกัน ชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมก็หลุด บางคนก็คู่บุญคู่กรรม บางท่านนะคะ ใบนี้บางคนหลุดแล้วนะคะในความสัมพันธ์นะคุณเห็นสัจธรรมแล้ว อะไรที่ใช่มันก็คือใช่ค่ะทุกคน ถ้ามันไม่ใช่ มันจะต้องรีทายไปจากชีวิตเรา ตอนนี้แม่หมอว่าคุณฟื้น ฟื้นตัวแล้วจากสิ่งที่เคยเสียใจ สิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ ณ เวลานี้คุณยืนด้วยลำแข้ง หรือคือยืนด้วยใจที่มันมั่นคงอะค่ะ กับตัวเอง เห็นไหมแสงอยู่ตรงเนี้ยนะคะ <coughs> มาดูใบต่อมานะ อ่า คิงถือดาบนะคะ อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะ ความรักความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรบ้าง บางท่านตัดออกไป ที่ผ่านมาเจ็บปวดมากนะคะ เราเคยเจ็บปวดเคยเสียใจ มีแต่เราเท่านั้นที่ยืนเคียงข้างเรา ใบนี้คุณตัดนะคะทุกคน หรือช่วงนี้แม่หมอบอกเลยถ้าความรักความสัมพันธ์ ณ เวลานี้คุณเคยอ่อนโยน คืออ่ะหมอพูดพูดผิดนะคะ พูดใหม่ดีกว่า ถ้วยเนี่ยหมายถึงความรักความใส่ใจให้เขาทุกสิ่งทุกอย่าง ใบนี้คุณเริ่มเข้มแข็งละ อยากตัดละความสัมพันธ์ที่มันทุกข์ใจเนี่ยนะคะนะเริ่มเข้มแข็งนะคะ ใบนี้บางท่านตัดจบไป ถ้าความสัมพันธ์ใดมัน มันมีหลายบริบทสำหรับบางท่านแต่แน่นอนละรวมๆถ้าคุณเคยเจ็บปวดเสียใจแม่หมอว่าคุณเริ่มที่อยากจะตัดใจละ อยากจะนิ่งเฉยมากกว่า หรือบางท่านเป็นเรื่องความไม่เข้าใจขัดแย้งนะคะ อ่านะคะ คิงถือไม้เท้า หันหลังและเริ่มมาโฟกัสเรื่องเรียน เรื่องงาน เรื่องที่เราอยากจะทำมากกว่า คนไหนท่านใดเคย take action ในความสัมพันธ์ ตอนนี้แม่หมอบอกเลยคุณเริ่มนิ่งแล้วนะจากใบนี้ เราไม่ได้เป็นคนเย็นชาเฉยชานะ เมื่อก่อนเราเคยทุ่มเทนะ ควีนถือถ้วยให้ใจให้ความรัก ซื่อสัตย์จริงใจกับเขา ทั้งที่เราก็มีคนมอง มีเสน่ห์ดูดีมากๆนะคะ มี มีหน้าที่การงานค่อนข้าง ค่อนข้างดีหรือดูแลตัวเองได้ดีอะนะ เขานี่แหละเจ็บปวดทำให้เราเป็นคนเฉยชาเย็นชา บางท่านก็คือพอละนะ มาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรา อันนี้ธาตุไฟเมษสิงหโนนะ บางคนคุยกับคนอายุน้อยนะคะ ธาตุดินกันผสมมังกร บางท่านคุยกับคนอายุน้อยนะ หรือความรักถ้าไม่ได้เกี่ยวกับอายุ ความสัมพันธ์ที่คุยกัน เท่าไหร่มันก็ไม่เติบโต มันไม่พัฒนา มันไม่ชัดเจนก็ได้นะ บางท่านยังวนๆเวียนๆนะคะ นะคะ บางคนเริ่มปล่อยละ เริ่มปลงละ วางละ บางคนอยากจะตัดไปความสัมพันธ์ที่มันทุกข์ทุกข์ใจเรานะคะ มาดูฝั่งเขากันบ้างค่ะทุกคน ใครกันในค่ำคืนนี้ที่กำลังโหยหาคุณสุดๆ มาดูฝั่งเขากันบ้างนะคะ สองถ้วย คนคนนี้นะคะทุกคนเขาถ้าสองถ้วยเนี่ย แม่หมอต้องตอบเลยว่าคนคนนี้กับคุณเคยมีใจให้กันเคยชอบกันหรือแม้แต่ ไพ่มันคือเคยรักกันนั่นแหละค่ะ ใบนี้นะคะอันนี้ Two of Cups บางท่านบางคนดิวหรือคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะใบนี้นะ หรือเขาก็ยังคิดถึงคุณนั่นแหละ นะ เอ่อใบนี้ขึ้นมาพร้อมกันเลยฝั่งคุณก็ได้ณเวลานี้หมอก็บอกเลยนะเขาก็ไม่ได้มีความสุขนะคะทุกคน เนี่ยถ้านอนตรงเนี้ย แบบเหมือนคือดิ่งเหมือนกันอะมันดิ่งมันดาวซมซานมากๆเลยนะคะเนี่ยแม่หมอว่าความรู้สึกเขาก็ขังตัวเองไว้หมายถึงตัวเองนะคะขังจิตใจตัวเอง นะคะเจ็บปวดเสียใจค่ะทุกคนยังคิดถึงคุณอยู่คนอาจจะ Devil นะคะอันนี้คนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะ นะ Devil เนี่ยชาวธาตุดินราศีมังกรทีนี้มาดูความหมายไพ่นะคะทุกคน คนคนนี้อาจจะเคยหนึ่งเจ้าชู้ แม่หมอพูดถึงความหมาย นะคะตัวไพ่นะคะไม่ได้หมายถึงราศีธาตุ แม่หมอบอกเลยว่าถ้าคนจะเจ้าชู้หรือคนมุทะลุดุดันมันไม่เกี่ยวกับราศีไม่เกี่ยวกับธาตุ นะคะเกิดวันอะไรหรอกค่ะมันอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่า เจ้าชู้ไม่เจ้าชู้ไม่ได้อยู่ที่ราศีธาตุนะคะ แม่หมอพูดว่าคุณอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณคุยกับชาวมังกรธาตุดินอย่างเงี้ยทีนี้มาดูความหมายไพ่อะสองถ้วยเขาอาจจะมีใจคุณหรือคนที่เคยรักกันนี่แหละ สองตอนนี้ค่ะทุกคนถ้าเขาเคยทำผิดอะไรคุณก็ตามเขาก็ได้รับบทเรียนแล้วเห็นไหมคะนอนสมสารดิ่งดาวเหมือนเหมือนคุณเลย นะคุณคุณอาจจะเคยเป็นตรงนี้แต่เริ่ม พอสักพักคุณจะเริ่มเข้มแข็งขึ้นแต่ของเขาเห็นไหมคะเสียใจ อันนี้หนึ่งดาบค่ะธาตุลมตุลกุมเมถุนทีนี้มาดูความหมายไพ่ คุณชัดเจนมากคุณต้องการอะไร คุณเข้มแข็งมาก นะคะ หรือความสัมพันธ์นี้แน่นอนละถ้าคุณตัดใครบางคนออกไปเขาไม่ได้มีความสุขนะคะใบนี้นะ คุณต้องการการชัดเจนคุณต้องการความเคลียร์ นะคะ อ่านะคะอันนี้สี่ดาบค่ะทุกคน <coughs> ความรักความสัมพันธ์นี้เมื่อมันมีประเด็นแล้วมันนิ่งอะนะไพ่พวกเนี้ยนะ คำว่านิ่งบางทีคุยน้อยก็ได้นะหรือบางท่านก็คือมีปัญหาแล้วไม่ได้คุยเลยเพียงแต่เพิ่งเพิ่งไม่คุยหรือนานแล้วเท่านั้นนะอาจจะบางท่านหนึ่งวัน นะบางท่านอาจจะมากกว่าหนึ่งเดือนหรือ มากกว่าสี่เดือนอย่างเงี้ยความรู้สึกของเขามัน ของคุณได้คิงถือดาบเนาะของเขาสี่ดาบแช่ในในน้ำแข็งเนี้ย <coughs> แปลว่าความสัมพันธ์นี้ <coughs> มันมีความรู้สึกเหน็บหนาวมากๆในใจของใครบางคน นะคะเขาคิดถึงอะไรคะรู้ไหม Ten of Cups <coughs> คิดถึงความรักที่ผูกพันกับคุณคิดถึงความอบอุ่นถ้าท่านใดเป็นแฟนเป็นครอบครัวก็เต็มๆมานะคะใบนี้นะ หรืออันนี้แม่หมอไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ บางคนมีใจให้คุณมากๆแต่เขาอาจจะยังพันธนาการกับใครบางคนอยู่ Devil กับสิบถ้วย นะเช่นเขาอาจจะมีคนของเขาค่ะมีแฟนอย่างเงี้ย นะคะ มีครอบครัวอย่างเงี้ยไม่ว่าเขาจะพูดว่ามีปัญหาแบบนั้นแบบนี้ก็ตามถ้าเขาไม่เคลียร์แปลว่าเขายังไม่โสดนะคะ แล้วก็ดึงคุณเข้าไปแบบนั้นก็ได้นะคะทุกคนแต่แน่นอนละ ถึงจะคิดถึงแค่ไหนคนที่ใช่ คนที่มีใจให้กันมันต้องมาในเวลาที่มันถูกต้องด้วยนะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่คุยก่อนอย่างเงี้ย เขาอาจจะเคยคุยซ้อน หรือถ้าคบแล้วเป็นแฟนเป็นครอบครัวคุณแปลว่าคนคนนี้อาจจะหนึ่งนะเจ้าชู้ ดึงใครเข้ามาหรือแม้แต่ถ้าไม่ใช่ประเด็นนี้ The Devil ก็หมายถึงที่อย่างที่หมอมินเกริ่นไปแล้วอ่ะชอบกินเที่ยวเล่นดื่ม ไปทางมืดๆเทาๆแบบนั้นนะคะใช้ชีวิตแบบนั้นนะไม่ได้มีความรับผิดชอบอะไรทำให้คุณทุกข์ใจแบบนั้นนะคะ เพียงแต่บางท่านจะเป็นเรื่องราวทุกข์ใจแบบนั้นแบบไหนเท่านั้นเอง อ่าอันนี้ธาตุน้ำนะอ่าเกินไปแล้วเนาะมีสามใบออกมา บางคนคุยกับคนอายุน้อยหรือบางท่าน คุณไม่ทนแล้วนะปลาเนี่ยเมื่อก่อนอยู่ในถ้วยนะถ้วยทองด้วยนะ ตอนนี้โดดออกมาแล้วเขาก็คงรู้ตัวแล้วว่าความสัมพันธ์นี้ คุณไม่ได้อยู่ตรงนี้ คุณ คุณอาจจะหนึ่งหันหลังให้แล้วหรือความสัมพันธ์ตัดไปแล้ว นะคะ อ่าสามไม้เท้าค่ะคนนี้ไม่ได้ไปไหนนะทุกคน คนคนนี้ยังสนใจคุณมากๆเฝ้าสืบส่องคุณเพียงแต่เขาส่องทางไหนบางคนเขาถ้าเขารู้จักบ้านช่อง รู้จักที่ทำงานเขาอาจจะเซอร์เวย์ไปเท่านั้น นะคะทางโซเชียลถ้าถ้าบล็อกกันไปหมอก็อยากจะบอกว่าส่องได้นะคะส่องเอาทำ ไอ ดี ใหม่มาส่องได้หมดแหละคือเอาง่ายๆสามสามไม้เท้าที่เป็นรูปเนี้ยคือ ถ้าคุณคิดว่ามีปัญหาเราหายไปไหนเขายังไม่ได้หายไป เพียงแต่มันเป็นประเด็นของใครเท่านั้นนะคะทุกคนมันดวงสุ่มอะเนาะ นะคะมีสติในการรับฟังนะคะ อาจจะสืบส่องคุณอยู่แบบนั้นนะคะ เจ็ดนะคะทุกคน Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญนะคะดาวเจ็ดนี่เหนื่อย นะบางคนคุยกับคนวันเสาร์ความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะเคยคาดหวังที่จะอยู่ร่วมกันพูดถึงอนาคต อาจจะอยากมีน้องหรือบางท่านก็อาจมีแล้วก็ได้เขาคิดนะคะ เจ็ดเหรียญเนี่ยมันเหนื่อยนะทุกคนความรักที่ทุ่มเทความรักที่ใส่ใจความรักที่มันมันผ่านอะไรมาเยอะ อะไรที่ผ่านมาด้วยกันนี่แหละหรือคุณทุ่มเทแหละเขาคิดถึงนะคะใบนี้ อันนี้ธาตุดินนะกันผสมมังกรได้มีเช่นคนเกิดวันพุธค่ะทุกคนอันนี้พุธกลางคืนนะอันนี้พุธกลางวัน Magician นะดาวพุธดาวการสื่อสารเลขหนึ่ง คนคนนี้อาจจะเอาดวงคุณไปดู นะคะถ้าไม่ได้เอาดวงคุณไปดูก็สายมู ถ้าไม่ใช่อีกสุดท้ายเลยค่ะ Magician นี่คือ ดาวพุธเลขหนึ่ง นะคะหมายถึงการวางแผนอะไรบางอย่างที่อยากจะมีคุณอยากจะกลับมาอยากจะกอบกู้พวกนั้นนะคะ เนี่ยสืบสองคนอยู่เอามาอ่านใจดีกว่าค่ะ ดูตัวตนก็ไปแล้วเนาะนะคะคนที่โหยหาคุณนะ มาอ่านใจดูนะคะ ค่ำคืนนี้วันนี้แม่หมอทำคลิปเดียวนะคะทุกคน ใครกำลังโหยหาคุณสุดๆ โอ้หยิบมาสองใบเลยเอาใบแรกก่อนนะ The Chariot อันนี้ชาวกรกฎธาตุน้ำแล้วก็ The Moon คนเกิดวันจันทร์ราศีมีน มาดูกันเขาคิดอะไรกับคุณค่ะ The Chariot เนี่ยรถศึกมันเหนื่อยอยู่แล้วความหมายมันก็ไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะความหมายก็เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมมีสองคนตรงนี้ คุณเห็นไหม คนสองคนที่จับม้าด้วยกันนะอยู่ด้วยกันเขาคิดอะไร ม้าหมายถึงการเดินทางการร่วมทางถึงจะหนักจะเหนื่อยเขายังคิดถึงคุณบางท่านเป็นรักที่ต่างกันได้ด้วยนะบางคนเป็นเรื่องทัศนคติ บางคนเป็นเรื่องความห่างไกลไหม แต่แน่นอนล่ะค่ะสองคนที่อยู่ข้างๆมาเนี่ยคือเขายังคิดว่าถึงแม้อุปสรรคปัญหาหรืออะไรก็ตามอยากแก้ไขแล้วผ่านไปด้วยกัน ไปด้วยกันนะคะทั้งคู่ นะตอนนี้ The Moon เนี่ยแน่นอนล่ะความคิดของเขาคงสับสนคิดวกแต่คือวกเวียน วกวนวนเวียนแต่เรื่องของคุณนะคะ ตรงเนี้ย อืม นะแล้วก็ Six of Wands ค่ะทุกคนหกไม้เท้าไพ่แห่งความสำเร็จ ความสำเร็จคืออะไรหนึ่งนะคะ มันหมายถึงที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้คืนนี้ที่เขาคิดกับคุณเนี่ย คุณได้ใจเขาไปหมดแล้วในสิ่งที่คุณทำนะ นะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเทใส่ใจ นะคะคือรักแบบที่เขาหาไม่ได้นะคะหมายถึงตั้งแต่ที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้นะคือชัยชนะคือคุณนะแหละ หรือคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบ อาจจะทำงานโดดเด่นก็ได้ค่ะเป็นมีคนมีเสน่ห์ไม่มีคนจ้องมองอยู่แต่เขาถือคุณไว้อะอันเดียวคุณนั่นเป็นแสงสว่างคุณโดดเด่นในใจของเขาแต่ถ้าคุณคบกันมาเรื่อยๆที่ผ่านมานะคะคนคนนี้เขาเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วว่าคุณใช่แล้วเนี่ย เพียงแต่ตื่นรู้ช้าไหม อ่านะคะห้าดาบ ดูห้าดาบนะคะความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรบ้างเขาทำคุณเจ็บ ความสัมพันธ์นี้ห้าดาบค่ะแม่หมออยากไม่อยากตีไปเรื่องว่าปัญหาขัดแย้งนะเพราะห้าดาบส่วนใหญ่คนอื่นเขาทิ้งดาบไปแล้ว นะคะจะตีความหมายว่าอีกคนชอบเอาชนะ นะแน่นอนแหละเอ่อเมื่อถือดาบเหมือนกันแปลว่าหนึ่งนะเราไม่ผิดเราก็อยากอธิบายอยากคุย นะแต่คนคนนี้ดื้อไม่ฟังจนเราต้องทิ้งดาบไปละพอละ <coughs> คุยไม่รู้เรื่องนะคุยไม่ฟังชอบเอาชนะหรือบางคนเป็นประเด็นเดียวหรือบางท่านเป็นประเด็นเจ้าชู้ด้วยพอเราจับได้ <coughs> เขาก็ไม่ยอมรับแล้วค่ะ นะคะ เขาน่าจะรู้ตัวแล้วเนาะ นะคะ สิบดาบค่ะทุกคนเขาทำคุณเจ็บแสบมากๆแทงคุณข้างหลังหรือความสัมพันธ์ถ้ามีปัญหาเนี่ยไม่เข้าใจกันมาตลอดหรือเขาเนี่ยแหละคุยไม่ได้เลยชอบเอาชนะเขาก็คงรู้ว่าทำให้คุณหนักเหนื่อยหรือมันเหนื่อยอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเป็นอุปสรรคปัญหา นะคะมีเรื่องราวดราม่าอย่างเงี้ย แปดเหรียญค่ะทุกคน ใครบางคนนะคะ อยากสร้างเนื้อสร้างตัวไปกับคุณนะ หรือความรักความสัมพันธ์นี้อยากเป็นผู้ให้คุณบ้าง เหมือนที่คุณเคยให้เขา คุณเห็นมือคนนี้ไหม นะเหรียญ เหรียญหนึ่งแปลว่าเงินนะคะ สองตีความหมายทางความรักได้ด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ เนี่ยที่อ่านมาไม่ใช่ถือเหรียญแล้วมีแต่เรื่องเงินอย่างเดียวไม่ใช่นะ ตีความรักได้ด้วย นะคะ ถ้าท่านใดเป็นครูบาอาจารย์ที่ศึกษามานานนะคะ ชอบ แปดเหรียญนี่หมายถึง เนี่ยที่เขายื่นเหรียญให้เนี่ย คือถ้าความสัมพันธ์ที่คุณเคยทุ่มเท เคยใส่ใจโฟกัสที่เขา เขาลึกๆอ่ะ เขาก็รู้ตัวนะ ว่าเขาทำผิดอะไรกับคุณ เช่นไม่ได้ใส่ใจคุณก็ได้ นะคะ ตรงเนี้ยเขาก็อยากให้คุณบ้าง หรือถ้าคุณเป็นแฟนแล้ว เขาทำตัวเลวไหลนะทุกคน นะ เขาก็อยากเก็บเงินเก็บทรัพย์ก็ได้ เป็นคนที่นะคะดูแลคุณด้วย อยากดูแล อันนี้ความคิดนะ คุณต้องดูผลที่การกระทำของใครของเขานะคะ อย่าไปดูที่ความคิดอย่างเดียวนะคะ คนเราคิดคิดได้หมดแหละ แต่ทำได้ไหมเท่านั้นเอง นะ ต้องทำให้เราเห็นว่าถ้ารักเราจริงนะคะ เหมือนที่เราทำให้เขาอ่ะ คนคนนี้อยากทักคุณมา ยังคิดถึงคุณมากๆ ยังคงถือคุณไว้อย่างทนุถนอม เฝ้ารอคุณนะคะ มาดูกันค่ะ เก้าดาบยังขึ้น หมอไม่รู้นะว่าไพ่เนี่ยมันต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานคลิปที่แล้ว หลายๆวันมานี้มีคนที่คิดเรื่องคุณมากๆ วกวน ถ้าเขาไม่ได้เป็นเกี่ยวกับซึมเศร้านอนไม่หลับนะคะ เดอะมูนเจอ เก้าดาบไปเนี่ย นะ นอกจาก ถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่หมอพูดก็คือคิดแต่เรื่องคุณ คุณดูนะ เอาคุณออกจากความคิดไม่ได้ ในสิ่งที่เขาทำผิดแล้วนะ เพียงแต่ทำผิดเรื่องอะไรบริบทไหนนะคะ นะ คิดถึงคุณมากๆ เครียดนอนไม่หลับ นะคะ คิดแต่เรื่องคุณนั่นแหละ สิ่งที่ผิดพลาด สิ่งที่ทำให้คุณเสียใจ ทำให้เหนื่อยอะไรบางสิ่งบางอย่างนี่แหละค่ะ อ่า เด็กถือดาบค่ะทุกคน นะ เขามั่นใจแล้วคือคุณ หรือคนคนนี้ดื้อเอาแต่ใจ นะ ไม่ได้แปลว่าเด็กเสมอไปนะ บางคนอายุเท่าคุณหรือมากกว่าด้วยซ้ำนะคะ ค่อนข้างเอาแต่ใจค่อนข้างมั่นน่ะ นะ ตรงนี้เขาอยากวางแล้วนะคะ วางอีโก้ วางทิฐินะ แล้วอะ Temperance นะคะ อันนี้อยากแก้ไขปรับจูนเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพื่อคุณ มันจะแก้ได้ไหม บางทีมันเต็มแม็กแล้วสิบ สิบดาบนี่แม่หมอบอกเลยนะ มันไม่ใช่พรึบทีเดียวนะ ความเหนื่อยบางท่านสะสมมาตั้งแต่ต้นจนนี้ ทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบ รักมาก แต่ว่าตอนนี้เจ็บเยอะ เริ่มนิ่ง เริ่มเฉยชาเย็นชา นะคะ อยากจะทำอะไรก็ทำแบบนั้นนะคะ ฉันเสียใจมามากพอแล้ว กรณีบางท่านนะ กรณีบางคนถ้าจะเป็นเรื่องรักแตกต่างกันก็ได้ เอ่อ ถ้าบางคนมีคนแอบชอบคุณนะคะ แต่เขาอาจจะคิดว่าเขาแตกต่างกับคุณ เช่นคุณอาจจะเป็นลักษณะถึงนะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นคง มีอะไรพร้อมไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องหน้าที่หน้าตาทางสังคมอะไรบางอย่าง แต่เขาอาจจะตัวเล็กกว่านะคะ หนึ่งทั้งอายุน้อยและหน้าที่การงานก็ไม่โตไหม ได้ด้วย นะ หรือบางคนเป็นรักที่ทางไกล มันมีอะไรที่แตกต่างแต่ไม่ได้แปลว่าต้องต้องอยู่หรือคบกันไม่ได้นะคะทุกคนเพียงแต่ไพ่มันขึ้น เพียงแต่ลักษณะที่บางคนเขาคิด ถ้าเขาหรือไพ่ใบนี้คือทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจเขาก็คิดนะอยากแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อคุณ ตอนนี้เครียดมากนะคะ เนี่ยคิงถือดาบเขาเคยบอกไว้เลยนะ ปากแข็งนะคนเนี้ย เคยอาจจะเคยเฉยชาเย็นชาใส่คุณก็ได้ หรือแม้แต่อันนี้ไพ่แบบอ่านมาทางคุณก็ได้นะ เช่นเขาอยากกลับมาเนี่ยแหละ แต่กลัวคุณไม่เอาคำว่าไม่เอานะคะ อย่าพิมพ์เอ่ออย่าพิมพ์ไม่น่ารักนะคะ แม่หมอไม่ได้ตีความหมายไปทางหน้าหน้าไม่น่าฟังไม่ใช่นะคะคำว่าไม่เอาคือไม่รับไม่ให้โอกาสไม่อภัย ไม่คืนดี ไม่เอาแบบนั้นนะคะ ฉันพอแล้วพวกนี้นะคะมาดูกันต่อมานะ Six of Swords ค่ะทุกคน ตรงเนี้ยความสัมพันธ์นี้ความหมายมันเหมือนเดิมนะ ความสัมพันธ์นี้น่าจะเฟดหรือห่างกันมาแล้ว เพียงแต่เพิ่งห่างอย่างที่หมอพูดไปไหมหกดาบในความสัมพันธ์ที่หนักเหนื่อยอยู่คนเดียวนะ แม่หมอต้องบอกเลยที่ผ่านมาคำว่าใส่ใจคำว่าให้ทุกอย่าง ดูแลทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างคือคุณพยายามและเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวนะคะเพียงแต่เหนื่อยแบบไหนบางคนเป็นเรื่องระยะทางด้วยไหมนะคะเจ็ดดาบค่ะทุกคน ความหมายนะหนึ่งบางคนเคยทำอะไรลับหลังคุณให้คุณเสียใจ แม่หมอเคยอธิบายแล้วนะขยายนะคะ ตามไพ่แหละคำว่าเจ็ดดาบถ้าคุณเป็นแค่แค่ยังคุยนะคะทุกคน เขาอาจจะมีความลับเยอะ หรือเขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว แต่ถ้าคุณคุยแล้วเขาก็คุยซ้อน ถ้ามีคุณแล้วเป็นแฟนเป็นครอบครัวเนี่ยแหละเขาก็แอบแชทแอบคุยแอบทำอะไรลับหลังดึงใครเข้ามาทำให้คุณเสียใจนะคะเนี่ยใบเนี้ยนะทำให้คุณเสียใจเนี่ยแหละนะเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยบางท่านเป็นอาจจะเป็นเรื่องเงินทองได้ด้วย หรือบางคนก็คือนั่นแหละค่ะนะเรื่อง The Devil คือนั่นแหละดึงใครเข้ามาก็ได้ หรือเขาเคยปิดบังอะไรคุณไว้ คุณอาจจะไปจับจับได้โป๊แตกทีหลังว่าเขายังมีใครอยู่หรอ เขายังมีอีกคนหนึ่งอยู่หรอ คิดว่าเขาโสดแล้วหรือยังไม่เคลียร์สักที Ten of Pentacles ค่ะทุกคน คุณเป็นรักที่อบอุ่นรักที่เข้าใจ ถ้าคุณเป็นแฟนเป็นครอบครัวก็แบบนี้แหละค่ะ อบอุ่น ถ้าคุณคุยกับเขานะคะ เขาก็คิดแล้วว่าคุณเติมเต็มเขาอบอุ่นมากๆ คุณเคย support นะดูแลจิตใจอะไรหลายอย่าง บางคนเคยอยู่กันเป็นครอบครัวก็ได้ ห้าไม้เท้าบางคนมันเป็นปัญหาเรื้อรัง ห้าไม้เท้าเนี่ยปัญหาเรื้อรังนะคะทุกคน เพียงแต่คุณเป็นปัญหาเรื้อรังในด้านไหนบริบทใดยกตัวอย่าง ถ้าคุณมีปัญหาเช่น ไม่เข้าใจเนี่ยคำว่าไม่เข้าใจคุยกันไม่ได้เลย มันก็จะเป็นปัญหาเรื้อรัง เล็กๆน้อยๆจุกจิกยุ่งยิงเรามีปัญหาตลอด บางคนเป็นเรื่องความห่างไกล มันก็จะเป็นปมเนี้ยนะคะ บางคนเป็นเรื่องปมเจ้าชู้ พอคนนี้ผ่านไปอาจจบแล้วนะ พอสักพักอ้าวคนใหม่เข้ามา มันเป็นปมแบบนี้ค่ะคำว่าเรื้อรังคือเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆเพียงแต่คุณเป็นปัญหาด้านไหนบริบทใดกับคนคนหนึ่งนะคะ บางคนมาห้าไม้เท้านี่มีคนหมู่มากมาวุ่นวายได้ด้วย ยกตัวอย่างนะคะคุณพ่อคุณแม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งพี่น้องเพื่อนฝูง บางคนเป็นลูกติดอย่างเงี้ย นะเข้ามายุ่งวุ่นวายเรื่องอะไรเท่านั้นเองนะคะ ห้าไม้เท้านะแล้วแต่คุณเป็นเรื่องใดอย่างที่หมอเกริ่นไปละ นะคะคนนี้อยากกลับมาให้ความรักความซื่อสัตย์ความยุติธรรมกับคุณ ถ้าท่านใดหมอเคยเกริ่นแล้วนะถ้าไพ่พวกนี้ขึ้นมาจะติ่งเนี่ยมันเกี่ยวข้อเอกสารข้อกฎหมายหมอไม่ได้ หมอไม่ได้อ่านไปลอยๆนะคะมันอ่านมาตามไพ่บางคนอาจจะเออย้ำๆคลิปที่แล้วมันก็ใช่คนละครึ่งอะคลิปที่แล้วมันก็ยังต่อเนื่องไปนะถ้าบางท่านอยู่เป็นครอบครัวแต่งงานจดทะเบียนสมรส ถ้าคุณมีปัญหานะคะทุกคนถ้าคุณอยากหย่าคนนี้ไม่อยากหย่าทำไมเขาคิดถึงคุณยังเป็นครอบครัวอยู่เลยเขา เขาไม่อยากหย่าหรอกเพราะเขายังอยากกลับมาเป็นครอบครัวเขานะคะแต่คุณอยากไหมนะอีกเรื่องนึงเนาะคุณไม่เอาก็คืออีกเรื่องนึงอ่ะเขาก็คงรู้แหละนะทำคุณไว้เยอะอ่ะสิบดาบแต่ถ้าท่านใดเป็นแฟน คนคุยเขาก็รู้ว่าคุณเติมเต็มเขาคุณทุ่มเทอะค่ะแต่เขาทำให้คุณเหนื่อยเนี่ยเขาก็อยากเนี่ยเป็นผู้ให้พอๆกับคุณนั่นแหละทีเนี้ยนะความคิดนะคะ อ่ะ Six of Cups ค่ะทุกคนหกถ้วยใครบางคนถ้าคิดว่าจบแล้วมีใครบางคนอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้เขาผูกพันกับคุณนะ มาดูกันสุดท้ายแล้วเขาอยากบอกอะไรคุณในค่ำคืน ของวันศุกร์วันที่สิบเก้านะคะ เดือนธันวาคมแล้วนะคะทุกคน วันเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยเนาะนะคะแป๊บเดียวจะสิ้นปีละ ถ้าท่านใดเตรียมตัววางแผนเดินทาง ไปเที่ยวกลับบ้านอะไรก็ตามขอให้ทุกคนเดินทาง โดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณ อ่า The Lover ค่ะ นะคะทุกคน คุณเห็นคนนี้ส่องกระจกไหมแล้วมีตรงนี้มีนะคะ เป็นวิหารเป็นตึกเป็นบ้านพวกนี้ความหมายคืออย่างนี้ค่ะ เขามองภาพทีไรแม่หมอบอกเลยว่าเขาคิดถึงอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับคุณการมีความมั่นคงถ้าคุณคบกันแล้วนะเป็นอยู่กันเป็นครอบครัวผูกพันกันมานะหรือเป้าหมายคือคุณ เขาทำให้คุณเห็นในสิ่งที่ส่องกระจกนะคะก็ต้องเห็นตัวเองแล้วค่ะทุกคนว่าเขาเป็นแบบไหนพอเขาเป็นแบบนั้นแล้วคุณถึงความสัมพันธ์มันถึงได้ยุติหรือห่างกันไปหรือคุณนิ่งเฉยหรือคุณเย็นชาเพราะคุณเจ็บมาเยอะ เห็นไหมคะเขาส่องกระจกเขาก็เห็นภาพนั่นแหละค่ะ นะ อ่าก้าวไม้เท้าเขาแทบไม่กล้าสู้หน้าคุณด้วยซ้ำบางท่านบล็อกกันไปนะคะใบนี้ปิดกั้นมีกำแพง เขาบอกคุณนิ่งมากเลย นะคุณเฉยชาเย็นชาใส่เขามาก เพราะอะไรล่ะนะเพราะเราเคยเจ็บมาก่อนนั่นแหละค่ะ เขาก็คงรู้นะคะคนคนนี้นะคะทุกคนถ้าเป็นคนคุยนะเขาอยากกลับมานะติดต่อสื่อสารกับคุณมาเรียนรู้คุณใหม่อยากรู้ว่าคุณทำอะไรแบบไหนยังไงคืออยากรู้เรื่องของคุณมากขึ้นถ้าเกิดเขาไม่เคยสนใจ นะเขาหรือถ้าคุณคบกันแล้วเขาก็จดจำรายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับคุณนะคะ อ่าเด็กถือถ้วยนะคะ ความรักนี้ ไม่รู้สิมันเกินจะเอื้อมเขาหรือยังนะจะหลุดมือไปหรือเปล่าเขาก็คงคิดนะคะ คนนี้วางแผนที่อยากจะกลับมาดูเวอร์บางคนคุยกับคนต่างชาติหรือคนไทยที่ไปทำงานองค์กรต่างประเทศเกี่ยวกับต่างประเทศหรือ The World เนี่ย สิ้นสุดของทุกสิ่งทุกอย่างค่ะทุกคนอันนี้คนเกิดวันเสาร์นะคุณเท่านั้นคือโลกทั้งใบของเขาความสมบูรณ์ความพร้อม ความอะไรหลายๆอย่างค่ะ The Star นะคะถ้าเคยเทกันไปคนคนนี้อยากกลับมานะคะในความสัมพันธ์ เขายังมีความหวังลึกๆนะคะทุกคนคุณคือความสุขของเขาคุณคือความรักที่มั่นคง นะถ้าท่านใดเป็นแฟนเป็นครอบครัวคืออยากกลับมาคืนรัง แต่ถ้าท่านใดคุยก็คืออยากมีคุณนั่นแหละค่ะคบ อยากได้โอกาสใหม่นะถ้าเจอ The Star คืออยากได้โอกาสใหม่หนึ่งเหรียญนะคะอยากคุณเหมือนทองเลยเนี่ยนะคะณเวลานี้นะทุกคนเก้าเหรียญ คุณเป็นใครบางคนที่เข้ามาเติมเต็มความรู้สึกเขาเห็นไหมคะเก้าเหรียญมันไม่เต็มหนึ่งเหรียญเข้ามาละบวกกันเป็นสิบเห็นไหม เต็มนะคะในใจของเขาคำว่าเต็มแม่หมออยากบอกนะไม่ได้แปลว่าต้องมีเงินทองไปกองให้ใครแล้วมาเติมเต็มมันเติมเต็มที่ใจของเขาที่มีต่อเราบางคนเพิ่ง เพิ่งรู้ก็ได้อ่ะที่ผ่านมาเช่นเขาอาจจะเคยพยองเคยคิดว่าเอ้ยฉัน นะคะเก้าเหรียญคืออาจจะอุดมสมบูรณ์นะคะเงินทองคนที่เข้าหา นะคนที่ดูดี คุณไม่เอาก็ไม่เป็นไร หรือคุณเฉยชาไม่เป็นไรมีคนอยากเข้าหาแต่พอคุณหายไป เขากลับขาดบางอย่าง เห็นไหมคะมันก็มีคนเข้าหาแต่มันขาดคุณไปอะนะคะคืออยากมีคุณนั่นแหละอยากมีคุณคือความสุขความมั่นคง นะคุณสิ้นสุดของทุกอย่างคือตัวของเขาเนี่ยแหละค่ะ ถ้าท่านใดเป็นแฟนเป็นครอบครัวคืออยากกลับมานะคะ กลับมาในความสัมพันธ์เพราะว่าทัวร์ครับเพราะรักคุณค่ะทุกคน นะ คนคนนี้โหยหาคุณสุดๆนะอยาก take action ในความสัมพันธ์ นะคะ คิงถือดาบ เห็นไหมคะสิบถ้วยสิบเหรียญพวกนี้มันออกมาหมดแล้วคือ คือมีคนบางคนโหยหาคุณสุดๆเลยค่ะทุกคน คนที่อาจจะเคยคุยกับคุณแล้วไม่สนใจ คบกับคุณแล้วหรือเป็นแฟนเป็นครอบครัวก็ตามที่ที่เคยทำอะไรเช่นบางคนพูดจาไม่น่ารักกับคุณ นะหรือบางคนเจ้าชู้แล้วก็ยังไม่เคยรู้สึกผิดนะคะตอนนี้น่าจะสำนึกผิดและคิดได้นะคะ ตัวเขาก็ดิ่งดาวมากๆเลยมีแต่คุณนะคะ คนที่เคยพยองคิดว่ามีคนเยอะแยะมากมายเข้าหาก็ได้นะด้วยแล้วก็บางท่านเป็นแฟนอย่างเงี้ย นะเขาจะคุณแบกทุกอย่างตอนนี้เขาก็อยากแบกทุกอย่างนี่แหละไปให้มันถึงฝั่งนะคะ The Fool ค่ะ เดินทางมามาจนถึงไพ่ The World นะคะ ไพ่โลกไพ่จักรวาล The Fool นี่ใบแรกของไพ่ Major คือเดินทางสุดท้าย เดินทางไม่ได้แปลว่าเดินทางด้วยรถด้วยน้ำไม่ใช่นะคะ หมายถึงกระบวนการที่คบกันจิตใจ นะคะ ไพ่เนี่ย เขารู้แล้วนะคะ ตั้งแต่นี้ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าขาดคุณไม่ได้โหยหาคุณสุดๆเลย ค่ำคืนนี้คนที่เคยทำคุณเสียใจไม่ได้สนใจคุณนั่นแหละ อ่า The Tower คนเกิดวันอังคารค่ะทุกคน คนที่ทำความรักพังไป คนที่ทำให้คุณเสียใจแหละ นะคะหรือครอบครัวพัง อันนี้คนเกิดวันจันทร์สุดท้ายแล้วค่ะทุกคน นะ คนเยอะแยะมากมาย ไม่มีใครที่จะให้เขาได้อบอุ่นและเติมเต็ม และมีความสุขมีความผูกพันเท่าคุณอีกแล้ว คนคนนี้ เขากลัวคุณจากไป หรือกลัวคุณไปคุยกับคนใหม่ก็ได้ ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับการติดตามและรับชมคลิป Random หมอมินนะคะทุกคน เอ่อถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะ นะคะคุณรบกวนอ่านรายละเอียดเบื้องต้นนิดนึงนะคะ ไอ ดี ไลน์แม่หมออยู่ใต้คลิปนี้ นะคะแล้วก็ค่าดูแม่หมอก็พิมพ์ทิ้งไว้ตรงนี้ ถ้าทักเข้ามาแล้วนะคะ สนใจดูดวงครับ สนใจดูดวงครับแม่หมอจะส่งรายละเอียดให้อ่าน คุณอ่านรายละเอียดให้ดีนะคะ ส่งรายละเอียดพร้อมวันที่สมมติคุณทักมาวันนี้แม่หมอก็จะบอกพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึงสามทุ่มกับรายละเอียด คุณอ่านรายละเอียดให้ดีค่ะ แม่หมอไม่ได้หมายถึงว่าพอส่งไปคุณต้อง เออให้คุณโอนจองเลยไม่ใช่นะคะ ในนั้นไม่มีบัญชีโอนเลยค่ะ แม่หมอแค่ส่งรายละเอียดนะตามกฎระเบียบอะส่งไป แล้วก็เอาวันที่ส่งให้คุณด้วยนะ เผื่อคุณอยากจะดูแล้วคุณจะได้รู้ว่าอ๋อตารางเวลามันว่างตรงไหนนะคะ ตรงนี้ถ้าคุณจะดูดวงคุณ คุณพร้อมจะโอนนะคะ แม่หมอถึงจะให้บัญชีนะคะทุกคน ตรงนี้นะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ